เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวภัสราภรณ์ เหง้าพันธ์ รหัสนักศึกษา หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ วันนี้จะมานำเสนอเพลงคำซ้อน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
A few moments later, two thousand years later, one eternity later.
คำสอนของไทย คำสอนของไทย มีหลากหลาย มีหลากหลาย เรามาเรียนรู้กันเถอะ เรามาเรียนรู้กันเถอะ คือการนำคำมารวมกัน คำสอนนั้นมี คำสอนนั้นมี อยู่สามประเภท อยู่สามประเภท หนึ่งความหมายเหมือนกันไง หนึ่งความหมายเหมือนกันไง เช่นคำว่า นุ่มกับนิ่มและอีกตัวอย่างและอีกตัวอย่าง คือคำว่า คือคำว่าทรัพย์สินไงและว่าใหญ่โต ทรัพย์สินไงและว่าใหญ่โต ท่องเอาไว้นะเด็กน้อย ประเภทต่อมา ประเภทต่อมา ความหมายคล้ายกัน ความหมายคล้ายกัน คือคำว่าอะไรนะแข้งขา คือคำว่าอะไรนะแข้งขา พวกนี้ไง คือตัวอย่างประเภทสุดท้าย ประเภทสุดท้าย ความหมายตรงข้าม ความหมายตรงข้าม จำให้ไว้และใช้ให้ถูก จำให้ไว้และใช้ให้ถูก เช่นคำว่า ชั่วดีไงแล้วก็ขาวดำ แล้วก็ขาวดำ และเท็จจริง และเท็จจริง พวกนี้ไงจำไว้ให้ดี พวกนี้ไงจำไว้ให้ดี ท่องเอาไว้และจดจำ